สวัสดีค่ะ วันนี้เกดจะพาทุกคนนะคะ มาชมกับเจ้ารถกระบะคันนี้ค่ะ กับ Toyota Hilux Revo ตัวนี้จะเป็น 2.4 E Double Cab PRERUNNER ค่ะ รถปี 2018 มาพร้อมกับสีเทาสียอดนิยมเลยค่ะ โฉมด้านหน้าในปี 2018 มีการปรับโฉมเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยที่กระจังด้านหน้าเป็นกรอบโครเมียมตัดกับสีดำเมทัลลิกค่ะ และด้านล่างก็จะเป็นช่องลมสีดำด้าน ไฟหน้าเป็นรูปแบบฮาโลเจนค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า มาดูกันต่อนะคะสำหรับตัวล้อที่ได้เนี่ยจะเป็นล้อแม็กจากทาง Toyota ขนาด 17 นิ้ว สภาพยางนี่คือยังดูใหม่นะคะ ขับขี่ใช้งานได้แบบสบายๆเลยค่ะ เริ่มพูดไม่ชัดแล้วนะคะกระจกมองข้างเป็นตัวโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ที่จับประตูก็เป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกัน double cab กับรูปแบบ 4 ประตูก็จะได้ความกว้างภายในตัวรถและ Prerunner เป็นตัวยกสูงแต่ว่าขึ้นลงสะดวกสบายเพราะมาพร้อมกับบันไดด้านข้างสีดำค่ะ ด้านท้ายนะคะ ตัวกระจกก็จะเป็นระบบไล่ฝ้านะคะ ด้านหลังมีไฟเบรกในที่3ที่จับเป็นตัวโครเมียมค่ะ และแม็กไลเนอร์นะคะเดิมๆค่ะจากทาง Toyota ก็คือจะมีร่องรอยของการผ่านการใช้งานมาแหละ แต่ว่าถือได้ว่าน้อยมากๆนะคะ สภาพยังสวยและพร้อมใช้งานสามารถนำไปใช้งานต่อได้เลยค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะคะ เดี๋ยวเกศพาทุกคนเนี่ยไปชมกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูด้านในตัวรถนะคะ ด้านในสภาพใหม่และสวยมากทุกคนคะด้านในก็จะเป็นโทนสีดำ เบาะที่ได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสวยเลย ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะ แล้วก็นะคะพวงมาลัยก็จะเป็นตัว multifunction ในเรื่องของการปรับ volume ปรับโหมดได้เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนกดรับสายวางสายได้เลยค่ะ ซ้ายมือนะคะก็จะเป็นเครื่องเล่น media นะคะ รองรับแผ่นดิส CD นะคะ แล้วก็เล่นวิทยุ FM AM ได้ตั้งค่ารายการโปรดได้นะคะ เชื่อมต่อกับ AUX USB ได้ค่ะ แอร์เป็นแบบ manual นะคะ ขยับลงมามีช่องเสียบไฟ power outlet 12 โวลต์ค่ะ ที่วางของที่วางแก้วได้เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีด มาพร้อมกับ Eco Mode Power Mode นะคะ ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์ค่ะ ได้ Airbag 3 จุดด้วยกัน ด้านหลังพื้นที่กว้างกับรูปแบบ 4 ประตูนั่งสบายมากๆ ตรงกลางก็ดึงออกมาเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้ และด้านหลังเบาะคู่หน้ายังมีเป็นที่แขวนของรองรับน้ำหนักได้ถึง 4 กิโลกรัมค่ะ และระบบเสียงมาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด 4 ตำแหน่งด้วยกัน และนี่ก็คือออปชันและก็สภาพภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวเกศพาทุกคนเนี่ยไปชมกับสภาพเครื่องยนต์ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ มาดูกับเครื่องยนต์แล้วก็บอดี้ด้านหน้านะคะฝากระโปรงแผ่นซับความร้อนยังคงสภาพเดิมๆแล้วก็บอดี้หลังนะคะคันกลางเนี่ย ไม่ว่าคันจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่น็อตต้องเป็นสีดำค่ะจะมีสัญลักษณ์ลูกศรแล้วก็มีตัวอักษร RL ค่ะฝั่งทางด้านซ้ายก็จะมีแผ่นเพจจากโรงงานที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถนะคะสภาพจะต้องสมบูรณ์สติกเกอร์มก.ยังคงอยู่ครบถ้วนค่ะเครื่องยนต์เดิมๆนะคะน็อตไม่เคลื่อนไม่ขยับนะคะเครื่องไม่เคยโดนยกไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนเปลี่ยนค่ะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซีให้ขุมพลัง 150 แรงม้าแล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรด้วยกันค่ะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 599,000 บาทค่ะจัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นมีดอกเบี้ยพิเศษเลือกกันผ่อนได้ยาวนานถึง 84 เดือนและมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง 2 ปีมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศใครสนใจติดต่อได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 หรือว่าจะเป็นเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้ค่ะ YouTube โตโต้คาร์ Channel ค่ะมี Line TikTok Instagram เว็บไซต์หรือเข้ามาชมตัวรถจริงได้เลยที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเราอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสมาคมชาวปากใต้และอยู่ติดกับเนติบัณฑิตเปิดให้บริการทุกวันยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะรถใช้งานเป็นรถโดยสารก็ได้เดินทางไกลเป็นเพื่อนคู่ใจก็ดีบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะยังไงก็ฝากไปด้วยแล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ